ยังไงบวกหนึ่งมาอยู่นะมีบวกหนึ่งอยู่ถุงเงินคูณสิบเอ็ดไปเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเอ้ยเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วเจ็ดร้อยอะไรแล้วบ้าบอสองร้อยนะสองร้อยนะสองร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว นี่มันมันเหลือเกินนะมันยังได้อยู่มีบวกหนึ่งอยู่ตรงขวาเนี่ยขวาบนนะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เก้าหนึ่งหนึ่งสล็อตสวัสดีครับ กลับมาพบกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผัวสับปะรดนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม วิถีแห่งกินเลนนะครับผม อยู่กันในหน้าเว็บของ Nigoal เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม อืมวันนี้เรามีงบ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับผม เอ่อ <coughs> เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเกมนี้ จะได้อะไรมั่ง จะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับผม เริ่มกันที่ bet ห้าบาทก่อนเลย A เข้าครับผม J มา K ต่อเนื่องไป ยัง Y อีก ต่อเนื่องไป ได้อยู่ หยุดทำไม เราลุ้น scatter ดีกว่า A เข้าครับผม แจกหนักแจกจริงหรือเปล่า วงเงินมา A มาครับผม สิบ โอ้ยยังต่อเนื่องได้อยู่นะ โอ้ย อยากเห็น scatter ครับผม ข้างนอกแจกหนักขนาดนี้ scatter ต้องแจกหนักกว่านี้กว่านี้แน่นอน แต่เกมมันเน้นความต่อเนื่องอยู่นะ อุ้ย scatter มาสองแล้ว โอ้โห มาแต่สองอ่ะ สองอีกเลย J มาสอง scatter สอง A เข้าครับผม ได้เสียได้เสีย J เข้า อืม อืม สิบ ยังขาดทุนอยู่นะ ยังขาดทุนอยู่ ขาดทุนมากๆก็ซื้อ future แม่งเลยนะ ถ้าไม่เข้าก็ซื้อแม่งเลย สิบมา A เข้า K เข้ามา อุ้ย มันไม่ต่อเนื่องเลยนะ ภาพเกมก็สวยอยู่นะครับผม เรามีขึ้นมีลงนะ โอเค เคเข้า ได้อยู่ เจมา ยังต่อเนื่องได้อีก อีกหน่อยได้ไหม ผักกาดมาหน่อย ผักกาดหรือกะหล่ำนะ หรือฟิลเตอร์มันจะสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ถ้าเราเสียถึงขั้นนั้นจริงๆเราก็ต้องซื้อแล้วล่ะ ไปต่อที่สามสิบนะครับผม สิบมา อือ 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 โอเคมา สิบมา คิวมา ถุงเงิน ไหวเข้า ยังไง ยังต่อเนื่อง ยังต่อเนื่องไปอีก ไหวเข้าอีกแล้ว โอ้โห มันต่อแบบยาวๆเลยครับผม แหม ทักไม่ได้นะ ทักมันไม่ได้จริงๆ ทักปุ๊บหยุดปั๊บ อืม นิ่ง นิ่งเลย ทักปุ๊บนิ่งเลย ของพวกนี้อย่าทักนะฮะ <laughs> เจมา นั่ง นั่งเงียบทั้งคลิปก็ไม่ดีนะ ยังเสียอยู่นะ โอ้โห เออ เจ็บไปทั้งหัวใจ แต่อีกสามสิบ มันต้องเข้าแล้วล่ะ เออ เจมา สิบมา เอ เคมา เค เนี่ยหมาเห่าเลยนะ เจมา อือพวงเงิน โอ้โห ถามจริง กาดมา ถุงเงินถุงเงิน อีถุงเงินไม่เข้าสองอ่ะ โอเค น่าจะได้ต้องซื้อแล้วล่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่มันต้องขอลองแล้วล่ะ โอเค แม่ จะได้ซื้อไหมเนาะโอเคฮะได้ซื้อครับผม <laughs> เรามาลองซื้อฟิวเจอร์เกมนี้กันดูนะ เข้ากันไปเลยห้าตัว อืมอืมอืมบวกเยอะคูณน้อย สิบเอ็ดไปสิบเอ็ดหมุน เริ่มกันเลย นิ่ง นิ่ง อ่าบวกมาอยู่บวกมาอยู่ แต่ก็ยังนิ่ง สิบมา เข้าแล้วเข้ายาวๆได้ไหมเข้าแล้วเข้ายาวๆต่อเนื่องเหมือนข้างนอกได้ไหม จะได้หรือเปล่า อู้ บวกหนึ่งมา อืม เราซื้อไปเท่าไหร่สามร้อยสามร้อยกว่า ดูสิว่าจะคุ้มหรือเปล่า จะได้หรือเสียได้หรือเสีย เคมาคูณเจ็ดไป อีมันไม่มา อี น่าจะเสียหรือเปล่าเนี่ยยังไงบวกหนึ่งมาอยู่นะยังมีบวกหนึ่งอยู่ ถุงเงินคูณสิบเอ็ดไป เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยแล้วเอ้ยเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วเจ็ดร้อยอะไรแล้ว บ้าบอ สองร้อยนะสองร้อยนะ สองร้อยแล้ว สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว ว้าว เพลงมันมันเหลือเกินนะ มันยังได้อยู่มีบวกหนึ่งอยู่ตรงขวาเนี่ยขวาบนนะ เอาเรื่องจัดๆเลย เข้าฟิลเตอร์ไม่มีผิดหวังไปต่อเลย โอ้ยังมาอยู่ยังมาอยู่ ยังมาอยู่นะ ว้า เหลือตั้งสองรอบ แต่อยากต่อเนื่องได้ไหมบวกหนึ่งมาอีกโอ้ยังได้อยู่ยังมีโอกาสเพิ่มนะ เจมานะ จบแล้ว ได้ไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสี่จุดห้า บาทนะ ยังมีทุนอยู่นะ ยังมีทุนอยู่นะ เอาไงดี เอาเป็นว่า น่าจะตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากมาเล่นนะครับผม เราอยู่กันในหน้าเว็บของ Nigoal เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เก้าหนึ่งหนึ่ง สล็อต ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย